สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันจนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารและการเตือนภัยในรูปแบบต่างๆนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้เสียหายในรายการสถานีประชาชนนะฮะกรณีที่เขาได้ลงทุน เพื่อทำงานเกี่ยวข้องกับการแพ็คสินค้า แพ็คอะไรบ้างฮะมีพวกเทียนหอม มีพวกกระถางต้นไม้จิ๋วๆนะฮะเป็นแบบงาน gift shop อะนะ มีอะไรอีกฮะมียางมัดผมนะหลากหลายครับ คือไปเห็นเพจ Facebook เพจหนึ่งเนี่ยก็เปิดรับให้มีการลงทุน ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นบาทนะฮะ แล้วแรกๆเนี่ยคือว่าเขาลงทุนไปเพื่อที่จะเอาสินค้านั้นมาทำการแพ็คแล้วก็ส่งกลับไป ได้เงินจริงนะฮะแต่ว่าต่อมาครับทำไปได้สักระยะหนึ่งผลปรากฏว่าไม่ได้รับค่าจ้างตามที่มีการพูดคุยหรือตามที่ผู้ก่อเหตุมีการกล่าวอ้างเอาไว้นะฮะ ล่าสุดเนี่ยก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ก่อเหตุด้วย หากว่าเพื่อนๆนะครับเป็นผู้เสียหายเพราะณตอนนี้เนี่ยมีราวๆประมาณสักหกร้อยกว่าคนได้เขาตั้งเพจตั้งกลุ่มน่าจะเป็นในกลุ่ม ไลน์นะฮะ เอ่อเพื่อที่จะมีการเตือนภัย แล้วก็ในช่วงรายการที่ที่ผมจัดเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ทางด้านผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่า บางคนไปแจ้งความแต่ว่าตำรวจไม่รับแจ้งความ บอกว่าถ้าเกิดว่าจะจะดำเนินการเนี่ยให้ไปฟ้องเอาว่าอย่างนั้นอันนี้ไม่ได้นะฮะ จะเป็นหลักสิบหลักร้อยเนี่ยคุณจะต้องรับแจ้งความเพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะการหลอกลวงทางออนไลน์ นะครับ ก็มีวิธีการแบบนี้เพราะว่าทนายความแนะนำว่าเมื่อไหร่นะเราถูกฉ้อโกงแล้วไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งคุณบอกไปเลยฮะให้เขาเขียนมาว่าสาเหตุที่เขาไม่รับแจ้งความเนี่ยเพราะอะไร แล้วมาให้รายการสถานีประชาชนก็ได้นะครับเราจะได้เอาข้อความนั้นเนี่ยเพื่อที่จะมีการนำเสนอข่าวต่อไปนะครับ